สายรักสุขภาพมารวมกันตรงนี้ได้เลย เพราะว่าวันนี้ Super Review by Super POS เราจะพาไปชิมกันที่ร้านสุกี้เจ้าดังที่กำลังมาแรงสุดๆ กับร้านสุกี้จ้าวสมุทรซึ่งจุดเด่นของร้านเขาก็คือวัตถุดิบทะเลที่สดใหม่ ดูแลตั้งแต่การเลือกซัพพลายเออร์จนถึงขั้นตอนการขนส่งและเก็บรักษา ส่วนวุ้นเส้นเขาก็สั่งผลิตเองจากโรงงาน กล้าการันตีเลยว่าไม่เหมือนเจ้าไหนแน่นอน มาเริ่มกันที่เมนูแรกกับสุกี้โคตรสมุทรแค่ชื่อเมนูก็กินขาดแล้วเหมือนยกมหาสมุทรมาไว้ในสุกี้ชามนี้ พวกเขามีทั้งกั้งกุ้ง ปลาหมึกครบจบในจานเดียว หรือจะเป็นเมนูสุกี้หมูเมนูสุกี้บ้านๆที่เด็ดไม่แพ้กัน ทางร้านเขาหมักหมูมาอย่างดีบอกเลยว่านุ่มมาก และมาต่อกันที่เมนูดูยังไงก็เด็กน้อย เพราะผักน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ กับสุกี้โคตรไข่ เมนูที่เกิดจากคุณเฟิร์สเจ้าของร้าน ซึ่งสมัยเด็กๆที่ชอบทานสุกี้ผัดกับไข่แน่นๆ เลยหยิบมาทำขายให้ลูกค้าได้ลองชิมกับเมนูที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่ความอร่อยเนี่ยบอกเลยว่าไม่บังเอิญเลย และยังไม่หมดมาต่อกันที่สุกี้ข้าวต้มปลาสดสดและสุกี้หมูราดข้าว เมนูใหม่ที่บอกเลยว่าไม่เคยมีใครทานที่ไหนมาก่อน ซดน้ำซุปร้อนคล่องคลอสุดๆ ใครเป็นสายข้าวต้มแนะนำเลยว่าห้ามพลาด และนอกจากนี้ทางร้านเขาก็ยังมีของทานเล่นอย่างเกี๊ยวปลาท่าฉลอม และกุยช่ายเฟรนช์ฟรายที่เป็นอีกหนึ่งเมนู signature ที่ต้องมาลอง ใครเป็นสายสุกี้ lover ต้องมาลองด้วยตัวเอง เพราะร้านนี้เขามี สาม สาขาด้วยกันก็คือมหาชัย ถนนจันทน์และล่าสุดสาขาสุขสวัสดิ์ใครใกล้สาขาไหนก็ปักหมุด Google Map ไปได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกทางร้านเขาก็มีบริการ Delivery ด้วย ทั้งแอปเขียวแอปส้ม กดสั่งกันได้เลย